กล้องโคนัสแท้ร้านปืนวังบูรพานะครับผม อันนี้ก็ประตูหลังโรงงานนะครับ ก็ประมาณ100 เมตรได้นะครับ เส้นเล็งดำคมชัดมากนะครับ เส้นเลนหนา เส้นเล็งหนานะดำคมชัดเลยนะครับ นี่นะฮะ ประตูนู่นนะดำๆนู่นนะฮะประมาณ100 เมตรนะครับ โคนัสนะครับโคนัสแท้ร้านปืนวังบูรพานะครับ นี่ผมเบิกมาใครสนใจก็ฝากผมเบิกได้นะครับ สวัสดีครับ ผมปุ๊คลองถมพลาซ่านะครับ วันนี้ จะมารีวิวกล้องสายล่ายอดนิยมนะฮะ คนทั่วไปก็รู้จักป้าเบิกร้านปืนวังบูรพาเข้ามาร้านปืนวังบูรพาใครก็รู้นะฮะกล้องโคนัส โคนัสของแท้นะครับ ทำส่งยุโรปครับผม ให้ดูตรงนี้นะครับ โคนัส3-12x40 นะครับ ก็คือตัวเนี้ยหน้าเลนส์ก็คือ 40 มิลลิเมตรนะครับ หน้าเลนส์มาตรฐาน 4 เซน ซูม 3-12 เท่าก็ระยะประมาณ 5-120 เมตร โดยประมาณนะครับ ของแถมก็มี คู่มือผ้าเช็ดเลนส์ตัวไขฝาครอบกล้องนะฮะด้านหน้าด้านหลัง ระดับน้ำตั้งกล้องไฟฉายคาดหัวนะครับ ขาจับติดตัวมาเลยครบเลยขาจับนี่เป็นของแท้นะครับน็อตคู่นะครับของมันเลย ข้างบน 4 ข้างๆ 2 นะครับ เป็นขาของมันนะครับโคนัสแท้นะครับย้ำว่าแท้3-12x40 มิลลิเมตรนะครับ เดี๋ยวให้ดูทั้งตัวก่อนนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นท่ออัดแก๊สกันฝุ่นกันฝ้า เส้นเล็งนะฮะกระจกใสมากระดับ HD นะฮะเทียบเท่าระดับ HD เส้นเล็งเป็นกากบาทไม่มีจุดไม่มีดอทอะไรทั้งสิ้นกากบาทล้วนๆ เส้นเล็งดำคมมากนะครับเส้นเล็งไม่ใช่เส้นบางนะฮะเส้นเล็งมาตรฐานหนานะครับ แล้วก็คมดำสำหรับคนสายตาไม่ค่อยดีนะมองเห็นจะชัดเจนที่สุดนะฮะเพราะเส้นเล็งมันไม่บางนะครับ ตัวนี้เล่นง่ายไม่มีปรับหลานะครับ คอท่อกล้องมาตรฐาน 25 มิลลิเมตรหรือบางคนเรียกคอท่อ 1 นิ้วนะครับ นี่เบาน้ำหนักเบาเดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูเดี๋ยวเปิดฝาให้ดูก่อนนะครับรุ่นนี้เป็นปรับใน ทั้งขึ้นลงและซ้ายขวาเป็นปรับในนะครับ เปิดฝาปรับตัวนี้หมุนๆปรับได้เลยนะครับสเกลละเอียดมาก พวกโคนัสพวกนี้กล้องนอก พวกตัวปรับพวกนี้มันจะละเอียดนะครับมาตรฐานสูงนะครับ ปรับเสร็จก็ปิดฝาเติมหาเกลียวก่อน ปิดฝานี่กันเด็กเล่นนะครับ เรียบร้อยแค่นี้เองเล่นง่ายนะครับ ปรับขึ้นลงซ้ายขวาแค่นั้นเองนะครับตัวซูมก็ตัวนี้ 3-12 เท่านะครับ ราคาก็ 3,000 กลางๆนะครับไม่แพง เก็บเงินปลายทางก็เพิ่มนิดหน่อยนะฮะเราได้ของแท้เล่นของแท้ดีกว่าสบายใจสายล่าเล่นได้เลยไม่มีปรับหลาให้ยุ่งยากสำหรับคนที่เล่นปรับหลาไม่เก่งนะครับเดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับว่ามันเบาแค่ไหนนะครับ ผมชั่งพร้อมขาเลยนะครับ 3.9 ขีดครับโดยประมาณ 3.9 ขีด ก็ถือว่าเบานะ 3.9 ขีดนี่เบานะครับขนาดชั่งพร้อมขานะครับเนี่ย แล้วก็ความยาวของมันนะครับ ทั้งตัวนะครับนี่ไม้บรรทัดนะครับ เอาคร่าวๆเนาะ อยู่ที่ 13.5 นิ้วนะฮะหรือ 13 นิ้วครึ่ง ก็มาตรฐานกล้องทั่วไปแต่เบานะฮะ 3.9 ขีดนี่เบามากเลย สายล่าจัดได้เลยนะฮะพวกนี้ใสทนเส้นเล็งชัดมาก สนใจก็โทรหาทักหากันได้นะครับมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมครับผม สวัสดีครับ